ก็สวัสดีอีกครั้งคุณกับเพื่อนๆทุกคน การทำคลิปนี้เนี่ยมันสืบเนื่องมาจากเมื่อวานคือวันเสาร์ ก็ จริงๆอยากได้อีกใบหนึ่งเป็น Chanel Boy ใครที่เป็นเพื่อนกิฟก็จะได้ยินกิฟพูดถึงตัวนี้บ่อยๆ Chanel Boy เนี่ย มันเกิดจากหลายๆอย่างทำให้กิฟอยากได้ส่วนหนึ่ง มันเหมือนกับเป็น ไอคอนหรือ signature ของ Chanel ว่า มันจะต้องเป็นโซ่แล้วมันก็ต้องเป็นหนัง เย็บทะแยงเป็น สีทะแยงมุม มันก็มีความคลาสสิกของมันในตัวแต่ว่ายุคนี้ก็จะกลับไป อันเก่ามันก็เหมือนกับ item ที่ทุกคนต้องมีหรือเปล่า แต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับทันสมัยแล้วก็ ไม่ตกไม่ตกยุคเลยอะ ซึ่ง ตัวที่เอามาให้เนี่ยรูปใหญ่บนสุดเนี่ยก็ถ้าซื้อที่ First มันไม่รู้เรียก First เปล่า หนึ่ง เอส ที อ่ะ First เขาก็ถ้าซื้อที่ First dibs dot com เนี่ยก็อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า บาท ก็งานนี้เป็นงาน Pre-owned Chanel New Medium Caviar ก็เป็น Black Caviar Leather หรือ เอ่อตรงนี้ที่เป็นตัว C ไขว้กันก็พูดง่ายปุ่มเปิดอะแหละกิฟเลือกสีเงินมา เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันคลาสสิกดีกว่าที่จะเลือกตัวเป็นสีทอง ก็ไอตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่า Antique Silver Tone Hardware ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกก็คือข้อดีมันก็จะคล้ายๆของอันของหลุยก็คือ บนไหล่เราก็จะเป็นตัวหนังแล้วก็มันก็จะมีโซ่ด้วยเวลาพาดพาดมามันก็จะเป็นไหล่ลงมา แล้วมันก็เก็บของได้ประมาณนึง นะ ก็อยากจะเรียกชื่อเต็มๆอีกครั้งตัวที่หยิบมานี้เป็น Chanel New Medium Boy Bag Made of Black Caviar Leather with Antique Silver Tone Hardware ซึ่ง ก็จะเรียกว่า a full front flap เป็น signature เลย ก็เดี๋ยว เรามาดูในตัว ที่ในรูปเนี่ยมันจะมีรูปตัวตัวล่าง เพื่อที่จะให้เห็นว่าสายเนี่ยมันเป็นยังไง ก็เลยเอาตัวล่างที่เป็นโซ่มาให้ดูด้วย ซึ่งตัวเนี้ยมันจะแพงกว่า เพราะที่แพงเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ารูปแรกอ่ะมันอาจจะโชว์แค่ว่าเป็นเป็นสายสายลองถ้าดูรูปแรกมันจะเห็นว่าโซ่มีนิดเดียว มีเหมือนสองขดสามขดแล้วก็เป็นเป็นหนังเลย แต่ว่ารูปล่างเนี่ยที่เอามาให้เนี่ยเห็นได้ว่ามีทั้งหนังอยู่ข้างล่างแล้วก็มีทั้งโซ่ ซึ่งเป็นไปได้ว่ามันจะแพงกว่า โดยถ้าซื้อก็ซื้อที่ portrio dot com ซึ่งราคาก็อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาท ก็เป็นตัว pre-own เหมือนกันนะ ถ้าสั่งตามเว็บพวกนี้ก็ต้อง pre-own เท่านั้น ก็คือ pre-own อ่า Chanel Bag Quit Caviar ก็อย่างที่บอกถ้าเส้นทะแยงทะแยงเงี้ยเย็บทะแยงเงี้ยเรียก Quit Quit Caviar New Medium Boy Bag ตัวนี้ก็อย่างที่บอกก็คือใช้ตัวเขาเรียกว่าไอตัวไอตัวเหล็กที่มันเป็นตัว C ไขว้กันกับตัวโซ่เขาเรียก Aged Ruthenium Hardware ซึ่งก็เป็น Full Front Flip เหมือนกันของ Le Boy ซี ซี Push Lock Closure แล้วก็เป็น Aged Ruthenium Chain Link ก็คือโซ่อ่ะมันจะทำด้วยตัว Ruthenium แล้วตรงไหล่ก็มี Black Leather Pad Shoulder หรือจะ cross body ก็ได้ strap ข้างในก็จะเย็บได้ black fabric ก็คือตัวตัวผ้าใบสีดำ แล้วก็มี open pocket อยู่ด้านด้านด้านหน้าของผนัง แล้วก็มีซิปอยู่ข้างใน อันนี้ต้องต้องไปดูรูปข้างใน ถ้าสนใจก็ต้องเข้าไปที่ portrio dot com เพื่อเพื่อดูข้างใน ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้จะพูดกันง่ายเพราะว่า เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันแล้วแต่เว็บเว็บของแต่ละคนว่าจะจะโชว์อะไรและอีกอย่างเราเรามันแปลงเป็นเงินบาทให้แล้วเมื่อกี้ก็เลยไม่ต้องไปดูของของอะไรอะไปไม่ต้องไปนั่งคำนวณราคากันอีก ก็เลยเหมือนพูดเร็วจบเร็ว <laughs> จริงๆแล้วนะในเว็บอะไม่ได้พูดไม่ได้ให้ดูข้างในหรอก ก็ให้ดูนิดๆตอนเปิดมา แล้วก็เออมีให้เห็นซิปว่ามันมีซิปนะซ่อนอยู่ข้างใน ก็ เรื่องปกติไม่ต้องดูหรอก ไม่ได้ น่าตื่นเต้นอะไร ก็คลิปนี้ก็ การเรียกชื่อเท่านั้นแหละ แต่ว่า ถ้าจะไปดูของคนที่เขามีแล้วแล้วเขาเอามาโชว์ อันนั้นน่าจะน่าสนใจกว่า แต่ก็อยากจะให้ เพื่อนๆได้รู้จักว่า ไอ้ที่ชิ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 กิฟชอบเรียก Chanel Boy Chanel Boy เนี่ย หน้าตามเป็นยังไง ก็ ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับฟังรับชมมา วันนี้ก็ขอตัวนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ